คุณของรางวัลนะ
ในนาม พ่อคุณ พิชัย
ขออนุญาตพ่อ
เป็นผู้ให้ วิชา
ขอบคุณครับ
พอเคยข้าวให้ปลา เลี้ยง กันมาทุกส่วน ทุกคน มาอยู่ ในสำนัก
พี่เล็กนะ
ต่างก็อยาก เรียนรู้ ฐานะที่ครูเป็นครู
คุณเบน
ก็ให้ ความรู้ครบถ้วน ขอให้ศิษย์ ของครู จงออกไปสู่ชีวิต จงทำความดี ให้เป็นนิจ จงอย่าไปคิด ผันผวน จงทำความดีให้เกินตัว อย่าทำความชั่ว เกินควร
ขอบคุณมาก ร้องลูก
มาดูลิเก เล็ก
เออ
ฟังเสียงเด็กตัวน้อยๆร้องก็เก่งรถไม่ก่อย
เออ
ปาดไม่จอยรถเจ๋งอะไรไม่ดีแล้วพวกแกอย่าด่า เราอย่ายังมากระเด้ง
นั่น
ไอ้ตัวเล็กให้ตัวเล็กร้องมั่ง
ไอตัวเล็ก
ไอ้บิ๊กดูแลไปก่อนกูปวดหัว
เฟลร้องเฟลร้อง
เออแค่ ผู้ สบาย
เลิกแม่มเลย
เฮ้ย
ก็มันบ่ายแล้วอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกตอนนึงลูก
ไป
ครับพี่น้อง ฮัลโหล ฮัลโหล อะไร
ไม่รู้ร้องอะไร
สวัสดีครับพี่น้องไม่รู้จะร้องอะไร
เออ
ร้องมาสองตอนแล้วไอ้ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก10
ร้องจบยัง
นิ้วคำนับกับนายนะ อ่ะร้อง
ร้องลูก
10 นิ้ว
หนึ่ง
เออคำนับ คำนับ คำนับดิ
ใช่
เออกราบนายนะ ช่างแม่งมึง
เฮ้ย
ไม่เอาอะไรเลย
มันยังเด็กอยู่
มันยังเด็กอยู่
เหนื่อยด้วยกูเนี่ย
ไอตัวนี้มันยังเด็กอยู่ไงเขาไม่ค่อยถนัดร้อง
เออโอเค
ครับ
เขาถนัดเต้นอ่ะมาเร็วลูกมาลงมาลงมาเต้นได้ตัวนี้เต้นได้เออแต่งตัวมางี้ไงก็ต้องโชว์แล้ว
เฮ้ยเต้นได้เหรอ มีโชว์นี่หว่า มันต้องโชว์หน่อย
อ่ะพร้อมแล้วโชว์เลย
เขียนคิ้วตรงจะอ่ะประกิตออกแล้ว
อ้าวเฮ้ย เออ
เฮ้ยโอ้ย
เอาไป
จับ
อ๋อ
รับรางวัลรับรางวัล
กินเห็นตังก็ยิ้ม
รับรางวัล เอ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
ปกินเห็นตังไม่ได้เลย
ไอ้นี่เป็นงานเว้ย
นี่ไอ้ลูกเนี่ยเห็นตังแล้ววิ่งเลยนะแต่ไอ้พ่อเห็นผู้หญิงเนี่ยหัวทิ่มจ้ะไอ้พ่อไปกว่าว่ะ
เออ
ขยันพูด
ในคณะนี้ยังมีใครไวกว่ามึงอีกเหรอ
เอ้ย
หยอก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 
เบลระหว่างรับรางวัลนี่ออเนตเลย
เออไปไป เฮ้ยออนเนตของดีมีคุณภาพ
อ้าวของดี
ไม่ได้ขาดไม่ได้เลย
ไอ้ไพได้ข่าวว่าพ่อมึงในกระดูกไขข้อไม่ค่อยดีเลยค
พ่อเริ่มอายุเยอะแล้ว
อายุมาก
รูเริ่มแก่แล้วผมแนะนำเลยครับ
ต้องตัวไหนอ่ะ
เพร์ลคอลลาเจน
นี่
เพิ่มคอลลาเจนนี่ดียังไงอ่ะ
เพร์ลคอลลาเจนนี่คือเขาดีตรงที่ว่า นี่เขาดูแลเรื่องกระดูกไขข้อ
เออ
เล็บผม
เออ
มันจะดีและอีกอย่างหนึ่งนะเพร์ลคอลลาเจนนี่เขาไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่น
ดี ไม่ผสม
สามารถผสมกินกับอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกับข้าว
โอ้ใส่กับข้าวก็ได้
เออ
เป็นน้ำเป็นกาแฟเป็นอะไรไม่คาวแน่นอน
แฟร์ ไม่มีกลิ่น
เออ
ผสมกับอะไรก็อร่อย
แน่
อ๋ออันนี้สำหรับ
เรียกอย่างเลย
คนที่สูงอายุหน่อย
สูงอายุ
แล้วถ้าแบบเป็นคนวัยรุ่นหน่อยวัยรุ่นหน่อยเลื่อนอายุลงมาหน่อย
วัยรุ่นนี่คือเรื่องสิวเรื่องฝ้านี่
อ่า
เออ
ตัวไหนฮะ
ถ้าเป็นเรื่องสิวผิวมันนะเจอแดดเจออะไรเนี่ยก็ต้องกินรสพุทธพันธ์
อันนี้
พุทธ
ไง
ฟุตพันฟุตพัน
พัน
พักผ่อนน้อยนะนอนน้อยด้วย
ฟุตพัน
แต่ถ้านอนน้อยผิวเป็นขุยหรือว่าผิวแห้งเนี่ยก็ต้องกินออนเนสคอลลาเจนรสพีช
ได้ไหม นอนน้อย
รสพีช
เออ
อ๋อ
รสพิษ
เป็นแบบกินผลไม้กินหวานหอม
เออ
ลองไปทานได้เลยที่บูธของเรานี่คือ
เขาไปทานยังไงเขามีให้ชิมฟรีเหรอ
มีให้ชิมฟรีมีให้ชิมฟรี
ชิมฟรี ที่กินทุกวันเลยนะ
ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะ
เออโปรโมชั่นดี
โปรโมชั่นอะไรนะ โปรโมชั่นอะไร
โปรโมชั่นอะไรโปรโมชั่นอะไร
ก็รับไปเลยทั้ง3สูตร เพียงแค่ 1,290 บาท
โอ้ได้3กล่องเลยเหรอครับ
แถมกระเป๋าใบใหญ่แล้วก็มีลายเซ็นของพระเอกศรรามด้วย
นี่
โอ้โห น่าสนใจนะเนี่ย
เออ
ก็วันนี้ผมแถมให้อีกโปรหนึ่งครับ
อีโปครับโปรอะไรครับ
อะไรอ่ะ
หลังจากเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
1,290 บาท
ได้3อย่างเลย
สามอย่าง
เออ
หลังจากที่ท่านซื้อโปรทางโน้นเสร็จปุ๊บท่านมาหาผมข้างหลังเวทีเลยครับ
เออ นี่
แจกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมลงนะให้
เฮ้ย
เฮ้ย
ณอะไรวะ
นะทองอะ
อ๋อณกระดาษทองเออ ดีดี
เป่าให้เจ๊แก้วไปคนหนึ่งแล้ว
เออดีดีดีเจ๊แก้วมาเจ๊แก้วมา
เจ๊แก้วมาเจ๊